สวัสดีค่ะ พบกับ Deutsch Unterricht และครูบีอีกครั้งนะคะ ในวันนี้ครูบีจะมาพูดถึงเรื่องคำศัพท์นะคะ นั่นก็คือคำว่าสวยงามคำว่าสวยงามเนี่ยผู้ที่เรียนภาษาเยอรมันเบื้องต้นเนี่ยก็จะรู้จักแล้วนะคะ นั่นก็คือคำว่า schön นะคะ schön ทีนี้ถ้าเราอยากจะใช้คำอื่นบ้างนะคะ ธรรมชาติสวยงาม Die Natur ist schön ใช้คำศัพท์คำเดียวทุกๆ ครั้งเนี่ยบางทีนะคะ มันก็จะไม่ได้อรรถรสนะคะวันนี้ครูบีก็เลยจะให้คำที่มีความหมายเหมือนกันกับคำว่า schön นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะคำว่า wunderschön ใส่คำว่า wunder เข้าไปนะคะ wunderschön wunderbar herrlich นะคะ herrlich ยกตัวอย่างเช่น ดอกกุหลาบเหล่านี้สวยงามจังเลยนะคะ Die Rosen sind herrlich. ต่อมานะคะเป็นคำว่า ein Gedicht Gedicht ก็แปลว่าบทกลอนนะคะ ผู้หญิงคนนี้สวยเหมือนบทกลอนเลยนะคะ Diese Frau ist ein Gedicht นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีคำว่า fantastisch นะคะ fantastisch ธรรมชาติช่างสวยงามนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ พูดได้ว่า Die Natur ist fantastisch ต่อมาเป็นคำว่า bezaubernd bezaubernd นะคะ ก็คือสวยเหมือนร่ายมนต์นะคะ สวยเหมือนร่ายมนต์ผู้หญิงคนนี้สวยเหมือนร่ายมนต์นะคะ Die Frau ist bezaubernd. Die Frau ist bezaubernd. ต่อมาเป็นคำว่าสวยปานวาดนะคะ malerisch. Die Frau ist malerisch นะคะ ผู้หญิงคนนี้สวยเหมือนภาพวาดเลยนะคะ สวยปานกับว่าถูกวาดขึ้นเป็นภาพวาดเลยค่ะ ต่อมาอีกคำหนึ่งนะคะ เป็นคำว่า traumhaft traumhaft สวยเหมือนฝันนะคะ เป็นสถานที่บ้างก็ได้ค่ะ สวนแห่งนี้สวยเหมือนฝันเลยนะคะ Der Garten ist traumhaft. Der Garten ist traumhaft. ค่ะ ครูบีฝากไว้นะคะ ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ นอกจากคำว่าเชิญแล้วค่ะ ค่ะ แล้วพบกันในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Tschüss.